โอเคเอาขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดเป็นทางการฮะ เรียบร้อยครับผมการเปิดหมวกบริจาคให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติในโครงการเพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับท่านชัชชาติครับผมอ่าประโยชน์ของกิจกรรมและก็การจัดกิจกรรมเรามีประมาณนี้ครับผมวัตถุประสงค์ของเรานะครับ โอเคครับงั้นวันนี้ฮะในเมื่อเราอยู่กับท่านผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีนะฮะขอให้ท่านผู้ว่าโอ๊ยอย่าเคาะไมค์ครับเดี๋ยวไมค์พังนะฮะ <laughs> เชิญท่านชัชชาติครับผมกล่าวเป็นเกียรติเปิดงานนิดนึงครับ
ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ที่อาจจะคับแคบไปหน่อยนะแต่ว่าก็คนที่มาด้วยใจแล้วก็มาฟังจริงเดี๋ยวต้องอ่านหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวอ่านชื่อผิดนะครับเพราะท่านผู้ว่าการนายแพทย์ปรีนิมมานิตนะเป็นผู้ช่วยผู้การฝ่ายวางแผนและงบประมาณของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ซึ่งก็จะเป็น ผู้ที่รับ เงินบริจาคจากการเล่นดนตรีในครั้งนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณหมอที่กรุณามาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็มีหลายท่านนะครับมีคุณรัตยายอดแก้วคุณณัฐสันทิศกิติกวางทองผู้บริหาร B Entertainment จำกัดแล้วก็มีผู้บริหารค่ายโหหลายอันนะครับ High Cloud Sony Music บี ซี Tero Spicy Disc B Record Any Mind แล้วก็ Believe แล้วก็ผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับก็ยินดีนะครับแล้วก็เราก็เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวกลับมาจตุจักรเยอะขึ้นนะก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแล้วก็เราก็พยายามจะกระตุ้นเอาตลาดจตุจักรให้เป็นตลาดที่ระดับ world class ให้ได้ก็ทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครก็ขอบคุณนะครับทางศิลปินที่มาร่วมงานผมว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็มีต่อเนื่องและทำให้คนมีโอกาสมาฟังดนตรีมาจับจ่ายใช้สอยกันทำให้เศรษฐกิจกระตุ้นจริงแล้วตลาดจตุจักรเราก็มีปัญหาคือว่าคนไม่ค่อยมาเดินข้างในเนาะแล้วก็เป็นปัญหาที่ต้องพยายามแล้วก็มีพื้นที่ที่เรานักดนตรีมาจัดแล้วก็คนเดินเข้ามามีการมาฟังเพลงแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยก็อาจจะทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นแล้วก็เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่กลับมาสู่เมืองไทยด้วยนะครับก็ขอให้ร่วมมือร่วมใจกันครับผมว่าทุกคนอยากได้บรรยากาศอยากมาฟังเพลงดีๆก็พวกเรามาจตุจักรกันบ่อยไหมไหนใครมาบ่อยๆยกมือบ้าง มายังไงกันเนี่ยใครขับรถมาบ้าง ใครนั่งรถไฟฟ้าบ้าง นะก็ส่วนใหญ่ก็คงมารถสาธารณะเนาะเออโอเคครับผมว่าก็มาฟังเพลงแล้วก็มีโอกาสก็จับจ่ายใช้สอยกระตุ้นเศรษฐกิจกันเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนแล้วก็นำจตุจักรกลับคืนมาท่านอภิสิทธิ์ก็สัญญาว่าจะทำจตุจักรให้เป็นตลาดระดับโลกนะครับผมว่าเราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะทั้งผู้ซื้อผู้ขายผู้มาจับจ่ายใช้สอยและเดี๋ยวเราจะนำจตุจักรไปสู่ระดับโลกให้ได้ครับก็ขอบคุณศิลปินทุกท่านนะครับขอบคุณคุณหมอที่กรุณามาก็เดี๋ยวสนุกกับเพลงกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอย่าพึ่งครับท่านครับท่านครับอย่าพึ่งครับยังไม่หมดครับท่านต้องอยู่ก่อนครับผมอยู่เป็นเกียรติให้ผมก่อนนะฮะ
ได้ครับ
นี่ นี่ครับ เชิญนะฮะ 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 โอ้ผู้บริหาร B Entertainment แต่งตัวเฟี้ยวมากเลยนะครับผม โอ้โห นี่ฮะ นี่ฮะ สามท่านนี้ฮะ นี่ฮะ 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 สุดยอดครับ สุดยอดครับ ถ่ายรูปนะครับผม โอเคครับ ถ่ายเรียบร้อยไหมฮะ หรือเราถ่ายกล้องเดี๋ยวเราส่งไลน์กันไหมฮะ
การจัดงานในครั้งนี้นะครับก็เป็นการแบบที่เรา อ่าอยากร่วมมือกันนะครับในหลาย ๆ ค่ายเพลงนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อแบบเป็นการอ่าสร้าง connection นะครับ แล้วก็อ่าได้มีความสุขร่วมกันได้แบบว่ามาจอยกันนะครับผมแล้วก็ทางนี้ทางนั้นในงานนี้นะครับ ก็เป็นการที่เราจะอ่า อ่ารับบริจาคนะครับในการที่จะช่วยซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ด้วยครับผม
การจัดงานในครั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากค่ายเพลงอะไรยังไงบ้างอะคะ
โอ้เยอะเลยนะครับ ก็จะมี โอ้โหขออนุญาตหันไปดูด้านหลังนะฮะมีไฮคาวนะครับโซนี่นะครับไปที่ดิสมีเรคคอร์ดนะครับ บี ซี เทโลนะครับ แล้วก็ Crazy Moon Home Run นะครับ แล้วก็ Believe Any Mile แล้วก็ใช่ครับประมาณนี้ครับผม
ในส่วนของการเปิดงานวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่ามาช่วยเปิดงานด้วย
ใช่ เรียกว่าเป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้อ่ารับ อ่าเกียรติจากท่านผู้ว่าในการที่แบบว่ามาเปิดงานให้กับเรานะครับนะก็เป็นการส่งเสริมพื้นที่นะครับของจตุจักรตรงนี้ให้มีแบบคนมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น มีคนเดินมากขึ้นเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นลานกิจกรรมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในส่วนของรายละเอียดของการจัดงานจะมีอะไรยังไงบ้างอะคะ
สำหรับการจัดงานนี้นะครับก็จะเป็นอ่าคอนเสิร์ตครับจะเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็เป็นฟรีคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็ โดยรวมก็จะเป็นฟรีคอนเสิร์ตที่หลาย ๆ ค่ายนะมาจอยกันมาสนุกกัน แล้วก็ มีการรับบริจาคในการอ่า ช่วยโรงพยาบาลอย่างที่กล่าวไปนะครับ แล้วก็โดยรวมในพื้นที่นะพอเราจัดคอนเสิร์ตคนก็จะมาเดินกันเยอะขึ้นในโซนนี้นะครับ การขายของในโซนนี้ก็น่าจะมีการที่แบบว่าพัฒนาขึ้นแบบคนเดินเยอะขึ้น หลังจากที่แบบ ซบเซามาในช่วงโควิดนะครับ เพราะว่า อ่าช่วงโควิดเราก็น่าจะพอทราบกันอยู่นะครับ เพราะว่าคนมันก็จะเดินกันน้อยเนาะตอนนี้เราก็เหมือนกับพัฒนาพื้นที่ให้แบบ มีคนมาเดินเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มมูลค่าให้พื้นที่ครับ
อืม
ใช่เพิ่มคุณค่าให้กับพื้นที่ครับผม
อ่ะอยากให้พี่ติ๊กพูดตัวแทนศิลปินครับเป็นยังไงบ้างกับมีพื้นที่ให้ศิลปินได้แสดงออกได้มากขึ้น
ครับผม โอ้ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าทุกๆคนนะฮะทั้งเอ่อทั้งศิลปินเองหรือว่าเพื่อนๆเองที่มาเดินเดินเล่นหรือว่าเป็นคนที่รักในการชมคอนเสิร์ตเนี่ยผมรู้สึกว่าเราอยู่บ้านกันมานานเกินไปแล้วครับ นี่คือเวลาของพวกเราแล้วครับ ที่จะได้ออกมาเจอกันได้ออกมาถ่ายทอดสิ่งที่เราเก็บเอาไว้ สองสาม ปีแล้วเนี่ยเนาะ
ใช
ศิลปิน่นี่ก็มีเพลงบางเพลงที่แบบออกไปในช่วงโควิด แต่ยังไม่เคยได้เล่นให้ใครดูอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่เราจะได้ออกมาเจอกัน ก็ไหนๆมีโอกาสตรงนี้แล้ว ก็ออกมาเจอกันครับ แล้วก็มาทำบุญด้วยกันด้วยครับ
ตัวแทนแต่ละค่ายความพร้อมเป็นยังไงบ้างที่จะเอาศิลปินมาร่วมงานในแต่ละวีค
ครับก็พร้อมครับเพราะเตรียมตัวอยู่สองปีแล้วครับ เต็มที่เลยครับ
ครับก็ศิลปินค่ายผมนี่คือพร้อมมากๆครับ ชื่อว่า B Entertainment B นะครับก็ดูแลบริษัท Anymind ก็ได้ดูแล
ใช่
เตรียมพร้อมยังไงบ้างครับกับศิลปิน
ของเรานะคะก็จะมีศิลปินใหม่ด้วยนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ให้น้องๆได้โชว์ความสามารถด้วยค่ะ
จริงๆแนวเพลงที่เลือกมาต้องเป็นแบบไหนให้เหมาะกับการเดินตลาด
อืมจริง ๆ มีทุกแนวเลยค่ะ ก็คนที่เดินตลาดก็น่าจะได้ฟังแล้วก็แบบสร้างความบันเทิง สร้างความสบายหู
ใช่
ทั้งหมดค่ะ
งานจะจัดกี่วันอะไรยังไง
มีทั้งหมด สี่ สัปดาห์ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์นะครับ
ใช่
ใช่ทุกๆวันอาทิตย์นะครับก็จะมีงานนี้ทุกๆไปสี่สัปดาห์นะครับผมนะแล้วเราก็จะดู feedback ในในการที่เราจัดนะครับว่าครั้งหน้าถ้ามีโอกาสได้ได้จัดต่อเพิ่มนะครับ ก็เผื่อแบบพ่อค้าแม่ค้าหรือคนเดินแถวนี้แบบอยากฟังเพลงแบบแนวไหนหรือว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นเราก็จะได้ปรับปรุงและพัฒนาตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ทำไมถึงได้ตั้งใจที่จะนำเงินไปบริจาคด้วยคะเปิดรับไปบริจาคเนี่ย
จริงๆเราเห็นว่าเครื่องมือทางการแพทย์อะค่ะก็ขาดแคลนอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งส่วนตัวเองหรือว่าทั้งคนที่ผ่านไปผ่านมาเราคิดว่าถ้ามีการรับบริจาคหรือแล้วก็เป็นฟรีคอนเสิร์ตด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะมีการสนใจหรือว่าอาจจะหยิบยื่นเล็กๆน้อยๆตรงนี้อะค่ะให้ทางทาง
สุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
ก็ถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็อยากจะเชิญนะคะให้ชมนะคะทางค่ายเพลงของเราที่จัดตรงนี้นะคะ แล้วก็รวมทั้งค่ายอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็สามารถแวะมาบริจาคเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ
ใช่
สุดท้ายแล้วฝากแบบให้คนมาเดินตลาดนี้เยอะๆหน่อย
ได้เลยครับ
ศิลปินมาร่วมแจมกันได้
ครับผมผมว่าทุกคนคิดถึงบรรยากาศที่ดีครับทั้งการช้อปปิ้งทั้งการฟังดนตรีนะฮะทั้งการชมคอนเสิร์ตแล้วก็รวมถึงศิลปินเองเนี่ยก็ทั้งการเล่นคอนเสิร์ตด้วย วันนี้เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆที่จะทำให้ทุกองค์เนี่ยแบบครบเลยนะฮะได้กลับมาเจอกันได้มาร้องเพลงด้วยกันได้มาสนุกด้วยกันแล้วก็ได้มาสร้างสีสันให้กับตลาดแห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็สร้างให้กรุงเทพของเราน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับก็เชิญชวนทุกคนครับมาเจอกันครับ
ครับผม